โอ้ย ทำไงวะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวไปถ่าย
ก็
เจอเด็กน้ำมันก็
ตัด ร้อนเลยครับ ตัดสองอัน เมื่อกี้นี้ พอก็ตัดออกจากนี่ที่จริงออกเชื่อมไว้งี้ไม่ต้องละ เตาเผาถ่านขนาดเล็กของอนะครับ ท่อบน ที่วนควันจะใช้ สี่อันไปเลย สี่ท่อเดี๋ยววัดวัดให้ดีเนี่ยพอดี สี่อันเนี้ยเสียบ ไหนลองวางทาบสิ ต้องใช้ ใช้ตัวเนี้ย แต่ก็วัดประมาณเอาก็ได้วัดว่าวันนี้เท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่แล้วก็ เอาเมจิกวาดนู่น
เฮ้ย
วาดบนที่วางบนนี่ เอออย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมนิดเดียวเข้าไปข้างละนิดก็พอแล้ว เดี๋ยวเจาะก็คือเจาะประมาณนี้แหละเจาะข้างล่างนี้
เดี๋ยวตะละเม็ดมันสิ ตะละเม็ดให้ผมหน่อย
อยู่ตรงไหน
มันตรงหรือเปล่า
นะครับก็จะเจาะรูใหม่เป็นแบบใหม่ไปเลยนะเตา เผาถ่านขนาด ขนาด ยี่สิบลิตร อันนี้คือย่อส่วนมาจากเตาใหญ่ที่ที่กำลังทำอยู่นะครับก็จะทำแบบประมาณอย่างนี้แหละ
ช่องช่องช่อง
แต่ที่เก็บควันอะมันเท่ากันเลย ถังเท่ากันเลยเพราะว่าจริงๆที่เก็บควันนะใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งดี ถ้าเกิดเตาใหญ่เราก็ไม่ใหญ่มากก็ไม่เป็นไรแต่ระบบพ่นควันเนี่ยเราจะต้องให้มันเผาไหม้ให้ได้ คือ เวลาก่อไฟอะ ก่อด้านล่างเนี่ยเราต้องก่อไฟให้ลุกตลอดเวลาเลยเพื่อเผาไหม้ควัน ควันมีแล้วก็โดนเผาควันมีแล้วก็โดนเผา มันก็จะทันกันนะครับ
อ่ะชิ
นี่คือสี่ท่อสี่ท่ออย่างนี้ให้ควันออก ให้ควันวนมาสี่ท่อ เพราะของเดิมมันใช้แค่สองท่อสองท่อข้างล่างข้างล่างสองท่อเข้าสองท่อข้างบนสองท่อมันไม่ได้มันพอดีกันไม่ได้มันจะต้อง ข้างบนเนี่ยควันออกจากถังเนี่ยเป็นสองเท่าของข้างล่างถ้าข้างล่างใช้สองท่อบนต้องเป็นสี่ท่อนี่คือสูตร สูตรจะต้องทำอย่างนั้นวันนี้พอก็เลยจะทำให้ถูกต้องตามแบบ ตามแบบเตาใหญ่ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่ามันควันมันวนระบบยังไง ขูดขูดก่อนไหมล่ะ
ต้อง อยู่ทำไมเล่า
มันสกปรก
ช่างมัน ผมจะสนใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหงายท้องเฮ้ยหงายท้องแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจาะตรงนี้ผูกด้วยเนาะ เอาเอาเอาลงออกแล้วแหละเอาลงไปเจาะเลยตรงเนี้ย
ลงมาเถอะถ้ามันหลุดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันหลุดแล้วนี่ไงครับ ถ่านถ่านที่ได้แล้วก็ตะแกรง เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นก็เจาะรูนี่ด้วยนะผูกลวดไม่งั้นเดี๋ยวพัง เจาะลวดแล้วก็ผูก ดีนะครับ จะได้ดูไส้กันไปเลยว่าไส้ ไส้เตามันเป็นยังไงบ้าง ครับ อันนี้เป็นการถอดถอดให้ดูเลย ว่าไส้เตาเป็นอย่างนี้ ส่วนประกอบ นี้ก็จะเจาะรู เจาะรูเพื่อเอาเหล็ก ท่อควันท่อวนควัน ใส่
จะเอาอะไรมาติด
เดี๋ยวหาย มีดดิมีดเก่าๆมีอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ อ๋อได้แล้วนี่ แหม โอเคเอาเก็บไว้ก่อน
อ้าวไปไหนแล้วเหล็กอะ
นี่ เหล็กหายแล้วครับ อ่าทดลองนะครับ ว่าใส่ได้ไหม โอมเพียง
โอ้เหลืองเหลือง
โอ้โห เล็กไปนิดเหรอ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ใช้ได้เลยพอดีมั้ง พอดีครับ นี่ตรงนี้เกินนิดนึงอ่ะ
โอ้ไอ้นี่ไม่ตรงเลยดิ
มันไม่ตรงกัน
ดังท่ออยู่
อ๋อได้ได้ได้ ได้เลยใช้ได้โอ้พอดีเป๊ะครับ อ่าเดี๋ยวไปวัดตรงนู้นให้พอดี ว้าว
เออทำไมทำไมนะ
อ๋อ อ๋อเราโถเอ้ยเราก็ตูดก็นั่งไม่ได้
แป๊บเดียว
อืม ตูดก็นั่งไม่ได้อย่าไปเอียงมันมาก มันจะหงายท้อง
จับอยู่ ปากกาเมจิกมันมีสีหรือเปล่าวะ
มันหมดแล้วข้างโน้นไม่เปิดข้างนี้ ดันไปเปิดอีกข้างหนึ่ง
ข้างนี้ยิ่งหมดเลย
เหรอเนี่ยข้างนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยตรงไอ้ขาวๆว่าดีเนี่ย เนาะ อันนั้นก็ตรงขาวว่าดี
อันเนี้ย
มันตรงขาวเลย
เออพอแล้ว เอาตามนี้เลย
อะไรตรงนี้อยู่ตรงไหนนะ
นี่ไง
นี่เหรอตรงนี้เส้นขาว
ใช่ลบไปลบ
ไม่ไม่ต้องถึงเส้นขาวว่าดีเหลือนิดนึง
อันนี้ก็อยู่อย่างนี้เนี่ยอะไรมานี่ถึงนี่
อืม
โอ้ขึ้นนี่ไปลบ
มีดก็มีนี่มีดอ่ะ มีด โอ้ยังไม่ขาด อืม ค่อยๆหน่อย
เหลือนิดเดียวก็ไม่ออก
ค่อยๆหน่อย
โฟมนี่เอาไปทำที่ปิดสังกะสีได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ออกก่อน เนี่ยครับ ต้องหยิบ ค่อยๆหยิบเลย เดี๋ยวต้องผูก เนี่ยผูกตรงนี้ด้วย ชอบผูกเย็บให้ดี เดี๋ยวล่วงล่วง อืมไม่ได้เลย
เฮ้ยสว่างไหมนี่ เนี่ย
เจาะอืม
เดี๋ยวคือคุณยึดลวดยังไง ปัญหาอยู่นี่ อ๋อ
งอให้มันเป็นตัวยูแล้วก็คล้องปุ๊บลงมา นั่นแหละเอาบนออกแล้วไปล็อกข้างบนด้วยเหรอเมื่อกี้
ล็อกบนด้วยดิ หรือไม่ล็อก
ก็ล็อกด้วยกันนั่นแหละดีที่สุด ไม่ล็อกก็ร่วงเลยข้างบนนะ แต่ผมห่วงไอ้เหล็กนั้นร่วงมากกว่าเออผูกไอ้นั่นก่อนเถอะบนอย่าผูกทีหลัง ห่วงไอ้นั่นมันจะหลุดเออทำง่ายๆ ไอ้นี่มันได้
แล้วบนเราจะเอาอะไรยึดดีวะ
ข้างบนก็นี่แหละผูกนิดเดียวมันไม่ต้องไปสนใจมากแล้วข้างบนสนใจตะแกรงนี่เนี่ยมันจะหนี
อ๋ออันบนไม่ต้องผูกก็ได้เอาดินดาเอา
เออใช่เดี๋ยวเอาปูนเอาดินพอกเอาแต่เนี่ยมันมันไม่ได้ไง นี่มันวิ่งหนีได้ เออผูกตรงนี้ให้ได้ก่อนแค่นั้นเนี่ยจบ อันนี้ทำใช้ได้ด้วยแล้วก็ทำเพื่อการ ทดลองให้ดู จะได้รู้ว่า เตาส่วนประกอบเตาหลักๆมีอะไรบ้าง ดูนะครับ ครีมก็ไม่มีนะครับ ครีม โอเคใหญ่ก็ไม่มี อืมพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขาด นั่นแหละเอาสักสี่ทิศเนี่ยได้แจ๋วแล้ว ค่อยๆค่อย กดเฉยๆไปทุบ เอออย่างนี้แหละถูกต้อง แหมจะไปออกไอ้ผูกข้างบนด้วยก็ยุ่งเลยยุ่งเลย ปัญหาเยอะ
ขี้มือของก็อยู่ เจ็บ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 
อัดนะวิดีโอนะ อืม นี่คือเตาเผาถ่านเป็นในตัวเผาถ่าน และหุงข้าวทำกับข้าวได้ อืม อืม อย่างนี้ก็เจาะตรงที่มันร่วงสักหน่อยผูก ที่มันหลุดลงไปแล้ว เจาะมันทีหน่อยตรงนั้น อืม อ่า เดี๋ยวหลุดหมดเป็นชิ้นๆกัน
เดี๋ยวยังไม่ก่อใหม่ทำใหม่นะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องแปะมาอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยสะเทือนจริง
ก็ช่างเขานะ ก็ทำบุญแค่ไหนก็ได้แค่นั้นน่ะเนาะ ก็ได้ เจ๊ก็บอกว่าตั้งใจทำบุญแล้ว ยังไงก็ได้ ท่านทำให้แค่ไหนก็ไม่ว่าพระแล้ว
ใช่
ปล่อย เพราะว่าถ้ารีบไง มัน มันสามคนสามเจ้าอ่ะ มารอคิว
แล้วมันแมงอะไรมาบินตามหลังตึก
อืม ค่อยๆใส่ไป มันก็ต้องประกอบสองอันนั้นเข้าหากันนะครับ นี่ครับส่วนประกอบ
ไม่รู้ว่าใครขโมยถังไปซะแล้ว
พัดลมมันมีสองชั้น ชั้นล่างชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นนี้อีกชั้นหนึ่ง ครับ
มันต้องใส่ทีละข้างก่อน
สองชั้น นี่ใส่ด้านนี้ จำได้ไหมล่ะ ค่อยง้าง
ที่หายแล้ว
ก็ตอนแรกมันเข้าง่ายนี่นะ
อืมมันเท่ากันไงฝั่งเนี้ย แต่อีกฝั่งนี้มันไม่เท่ากัน
อ๋อ เราเข้ารูนู้นเนี่ยที่ง่ายใช่ไหมนะ
อืม
รูนี้มันเข้าไม่ได้ ยังไม่ได้เลยเข้า
อย่างเงี้ยเข้าได้ แต่อย่างเงี้ยเข้าไม่ได
เพ้ราะมันออกไม่เสมอกัน
อืมเห็นไหมเข้าแล้ว
ได้แล้ว ก็ต้อง ทดลองทีนี้ตอกให้มันเสมอกันด้วย เหล็กไม่เสมอ แล้วก็ต้องถอยมาอีก โอ้โห อืม
ช้างมา
ยังยังไม่เสมอนะ
ฮะ
ให้มันเสมอหน่อย เอาละพอพอพอ ทางนี้ขึ้นมาตั้งครับ แล้วก็ใส่รูประกอบ เดี๋ยวทำให้แน่นก็จะฉาบปูนครับมันก็จะแน่นหนา อันนี้ต้องฉาบดินแล้วก็ฉาบปูนอีก
โอ้ยโคตรเท่
โอ้มันจะโด่งขึ้นหน่อยๆด้วยช้อนๆเออ
นี่ไง ช่างมัน
เออดีสวยดี
เดี๋ยวข้างล่างนี่เป็นไงโอเคเข้าแล้ว
ข้าง ข้างล่างก็มีสี่อันนะครับ อันนี้ดูที่ข้างล่างเป็นยังไงเนี่ยตรงไหมเนี่ย
ตรงอยู่แล้วไปเกี่ยวทำไมอ่ะ
อยู่ยัง อ๋อแกะแล้วอ่ะ แกะแล้วเดี๋ยวยาใหม่ดีครับ ทุกอย่างก็ต้องยาใหม่ทุบดินใหม่
ไปแล้วนะ
ไป
โอ้ไปให้อาหารปลา
โอเค
อาหารปลาแล้วไปรดน้ำให้เขา
อืม
ไปก่อน เพราะว่าเราลดวันเว้นวันไง
นี่นะครับ คือส่วนประกอบ
เฮียเก็บได้ไปแล้ว
อืม
ผมหนีแล้ว
ไปก่อน
กินเป๊ปซี่ดีกว่า
นั่งมืดๆครับนี่คือส่วนประกอบ เอ่อเดี๋ยวก็จะปิดข้างบนนะครับข้างบน มีสองระบบแผ่นเรียบปิดอย่างนี้ คุมได้เลยถ้าแผ่นแรกคุมคุมแบบนี้เสร็จปุ๊บยาดินข้างล่าง ครับอันนี้มันแอนอย่างนี้แล้วก็ ปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็เวลาเวลาดับไฟจุดดับไฟแล้วก็เอากระป๋องนี้มาตั้ง นี่ สนิท ควันก็จะไม่ขึ้นนะครับเราก็เอาขี้เถ้าโรยโรยโรยหน่อยก็สามารถดับไฟได้แล้วควันก็จะวิ่งขึ้นมานี่อันนี้เดี๋ยวเอาแผ่นสังกะสีปิด แผ่นสังกะสี กว้างๆหน่อยก็ได้ก็มาปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็ดิน เอาปูนซีเมนต์เลยฉาบ ฉาบแผ่นนี้ทั้งหมด เตาเตาเนี่ยเราจะอุดเป็นเอ่อซีเมนต์คุมซีเมนต์ได้เลยไม่ต้องเอาดินยาก่อนแต่เตาเนี้ยต้องเอาดินยาก่อน ยาทั้งหมดเลยเพราะว่าการความร้อนความเตาความร้อนนี้จะเตาสูง ความร้อนสูงมาก ควันจะวิ่งออกสี่ท่อ เอ้ยวิ่งเข้าวิ่งเข้าพักถังพักเนี่ยสี่ท่อ เวลาหันกลับเนี่ยกลับมาสองท่อ นี่คือระบบอัตราส่วนนะครับ ก็จะต้องต้องต่างกันอีกเท่าตัวอย่างนี้ควันถึงจะสามารถไปอัด อัดอยู่ในนี้ได้เยอะแล้วก็ขายออกได้น้อย มันจะแรง แล้วก็จะสามารถมาเผาไหม้ได้ทัน ในช่องเผาไหม้นี้ ส่วนระบบ ระบบเนี่ยเป็นสองระบบระบบนี้คือเราเอาหม้อตั้ง ตั้งหม้อหุงต้ม บนนี้ตั้งบนนี้ได้กับอีกระบบหนึ่งคือเราจะปิ้งย่าง เราก็จะใช้อีกแผ่นหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นแผ่นเรียบ แผ่นเรียบที่ตัดมาแล้วเนี่ยแผ่นเรียบ แผ่นเรียบนี้เราสามารถจะ ทำเป็นกระทะแผ่นนี้ก็เป็นกระทะได้เลย เอาน้ำมันทา สามารถจะปิ้งย่างทำอะไรบนนี้โดยไม่โดนควันแล้วจะโดนแต่ความร้อนที่ไปแผ่มาที่แผ่นนี้ ครับ ทำแบบฝรั่งเลยนะเนี่ยแบบต่างชาติก็คือเตาแบบนี้ เราก็สามารถปิ้งย่างทำหุงหาอาหารได้หรือว่าจะต้มกาน้ำร้อนต้มอะไรบนนี้ตั้งบนนี้ก็ได้ นะหรือว่าจะตั้งตั้งบนแผ่นนี้ ก็ได้สองระบบแผ่นนี้ก็มีควันออกขึ้นมา นี่คือเวลาเวลาทำอ่ะ ให้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนแผ่นเพียงแต่ว่าเราเพิ่ม แผ่นเราก็ใส่แผ่นนี้ไปก่อน อันเนี้ยล็อกไว้เลย พอล็อกไว้เราไม่ปิด แล้วก็ เอาเอาแผ่นนี้มาทาบเป็นกระทะสองชั้นไปเลย อันนี้ก็ความร้อนก็พุ่งขึ้นมานี่เหมือนกัน ก็ทำได้เพราะว่าความร้อนมันจะออกมาจากไตใจกลางเตาแล้วก็จะมาอบ สองแผ่น ครับ นี่คือระบบ คร่าวๆ ให้ดูก่อนดูไส้ดูทุกอย่าง ให้ดูไส้ทุกอย่างเลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะฉาบให้ดูอีกที ครับก็ขอขอบคุณนะครับช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อได้ทำคลิปใหม่ๆเพิ่ม ได้ให้ความรู้ นะเป็นข้อคิดดีๆให้เราไปพัฒนาเตากันต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ